สิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยขาดไฟเบอร์โดยไม่รู้ตัว แล้วสงสัยว่าทำไมหิวบ่อย กินอาหารเหมือนเดิมแต่พุงใหญ่ขึ้นทุกเดือนทุกเดือน ปัญหาอาจอยู่สิ่งที่ขาดหายไปค่ะ จากจานอาหารของคุณ อาหารแปรรูปทำลายเส้นใยและสารอาหารสำคัญ รวมทั้งกระตุ้นความอยากอาหารอย่างต่อเนื่อง จากงานวิจัยของ Harvard School of Public Health พบว่าคนที่กินไฟเบอร์น้อย มีแนวโน้มที่จะน้ำหนักขึ้น หิวบ่อย และมีปัญหาการเผาผลาญมากกว่าคนที่ได้รับไฟเบอร์เพียงพอ หน้าที่สำคัญของไฟเบอร์ หนึ่ง ควบคุมน้ำตาลให้เลือดเนี่ยไม่เหวี่ยง สอง เลี้ยงจุลินทรีย์ดีในลำไส้ สาม ทำให้อิ่มนานขึ้น ลดการกินมากเกินไป สี่ ลดการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรัง แต่ปัญหาคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนทั่วไปไม่ได้รับไฟเบอร์เพียงพอ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดไฟเบอร์ เริ่มจะปรับอาหารให้ครบ และมีตัวช่วยพิเศษ ไฟเบอร์ชนิดพิเศษสูตรเฉพาะ สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติม ทักพี่ปลามาที่ไบโอหน้าช่อง ตรงนิ้วชี้ลงและกดปุ่มเข้ามาพูดคุยกับพี่ปลาได้เลยนะ